เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาคาร หกร้อย ตารางเมตรนะครับ ซึ่งมีขนาดความกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ สิบ เมตร เป็นทรงจั่วออกแบบให้ผนังหลังคาเป็น BlueScope สวยๆ มีผนังสำหรับเตรียมงานก่อออฟฟิศเนี่ย สร้างในกรุงเทพพื้นที่รับน้ำหนัก หนึ่ง ตันต่อตารางเมตรเนี่ย เราต้องใช้งบประมาณกี่บาทไปรับชมกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับผมหลุยแฮปปี้มีบ้าน ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับก่อสร้างโกดังโรงงานและก่อสร้างโกดังให้เช่า ผมจำหน่ายโครงสร้างสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็กสำหรับการสร้างโกดังโรงงาน หรือโครงสร้าง Precast ไม่ว่าจะเป็นคานเสารั้ว ทั้งหมดนี้เราสร้างเองที่โรงงานผลิตของเราในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็ก หรือโครงสร้าง Precast ทำในประเทศไทยทั้งหมดใช้คนไทยใช้วัสดุของไทยเป็นหลักนะใครสนใจรับสร้างโกดังโรงงานโครงสร้างโกดังให้เช่าหรือผลิตชิ้นส่วนโทรมาได้ที่ผมเลยโดยตรง ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ห้า สองหนึ่งสามสอง ถ้าไม่ใช่แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ
นี่คือโกดังขนาด หกร้อย ตารางเมตรนะครับ แบ่งเป็นหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร แนวลึกตรงนี้ สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีความสูงที่ด้านข้าง สิบ เมตร ความสูงตรงปลายหลวม ตรงปลายแหลมของจั่วอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เมตร เป็นอาคารทรงจั่ว โครงสร้างประกอบไปด้วยโครงสร้างเสา wide flange และโครงหลังคาเป็น wide flange นะครับ ฝั่ง ยี่สิบ เมตรเนี่ยเราแบ่งเป็นทุกๆระยะ ห้า เมตร ส่วนฝั่ง สามสิบ เมตรเนี่ยเราแบ่งออกเป็นเสาทุกๆ หก เมตรตรงกลางจะโล่งแบบไม่มีเสากลางนะครับ มีเสาเฉพาะวิ่งรอบนอกเท่านั้น ด้านบนประกอบไปด้วยตัวหลังคา BlueScope แซก นะครับ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เป็นหลังคาระบบคลิกล็อกบุด้วย พี อี ห้า มิลนะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างหลังคาเป็นแผ่นใสนะครับ อยู่สองช่องเสา ตัวผนังนะครับ ประกอบไปด้วยงานก่ออิฐสูง สอง เมตร วิ่งรอบเลยนะครับ แล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศสูง หนึ่ง เมตร วิ่งรอบเช่นกันส่วนตัวผนังก็จะเป็นผนัง BlueScope แซกหนา ศูนย์จุดสี่ จะเป็นระบบยิงสกรูนะครับ ตัวประตูจะมีประตูด้านหน้าเป็นประตูสไลด์ขนาด ห้าคูณห้า เมตร แล้วก็ด้านข้างขนาด ห้าคูณห้า เมตรนะครับ จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้เลย ตรงกลางโล่งๆนะครับ พื้นออกแบบเป็นเข็มตอกปูพรม หนึ่ง ตันต่อตารางเมตร เดี๋ยวไปดูโครงสร้างของจริงกันนะครับโครงสร้างของจริงเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเสากับโครงหลังคาที่เป็น wide flange ลักษณะนี้นะครับ ระยะห่างช่องเสาก็คือ หก เมตรนะครับ ในแนวรับจั่วตรงนี้ครับ หก เมตร หก เมตร ส่วนตรงกลางเนี่ยอยู่ที่ ห้า เมตร ตรงกลางตรงนี้นะครับอยู่ที่ ห้า เมตร โครงสร้างของจั่วเราผลิตจากโรงงานแล้วมาประกอบโบนที่หน้างานนะครับ เสาเช่นกันนะครับ เป็นระบบ J-bolt นะครับ เป็น bolt system ก็ฝัง J-bolt เอาไว้แล้วก็เสามาเสียบโครงสร้างเมื่อติดตั้งเสร็จก็จะสวยงามดูเรียบร้อยดูมินิมอลแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเรารับประกัน สิบ ปี ถ้ามีกันศาสตร์ก็สามารถยื่นออกมาแบบนี้ได้ ยื่นได้โดย หก เมตรไม่ต้องมีเสารับ ส่วนหลังคาก็จะเป็นหลังคาระบบคลิกล็อกนะครับ BlueScope มีช่องเสาสองช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแปหลังคาเป็นแปหนาสองมิลนะครับ ปัจจุบันเพื่อรับโหลด ห้าสิบ กิโลต่อตารางเมตรตามมาตรฐานวิศวกรรมตัวใหม่ นะมี bracer ดึงรั้ง ผนังก็มี metal sheet นะครับ วิ่งรอบนะตามแบบเลยนะ มีกันสาด มีเกล็ดระบายอากาศ ตรงนี้แบบเกล็ดระบายอากาศ นี่คืองานกันสาด ส่วนงานตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะก่ออิฐสูงสองเมตรขึ้นไปนะถ้าตามแบบนะ อย่างไรนี้ผมเว้นเอาไว้เดี๋ยวลูกค้าก่อเอง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สามารถให้ผมก่อหรือก่อเองเลยก็ได้ ภาพรวมๆก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างในก็โล่งๆใช้งานกันสะดวกสบาย แข็งแรงมากๆ มาดูราคากัน ครับราคาจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของงานโครงสร้างก็คือชุดบนนะครับ เป็นเสา จั่วหลังคาผนังนะครับ อยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หาร หกร้อย ตารางเมตร เฉลี่ยที่ ห้าพันแปดร้อยสิบหก บาท นะครับ ต่อมาถ้าเป็นงานฐานรากนะครับ ฐานรากเนี่ย สองพัน สองล้านสองแสนสามหมื่น บาท ก็หารด้วย หกร้อย ก็จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบหก บาท โดยเฉลี่ยหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทต่อตารางเมตรนะครับ เพราะว่าอาคารสูงถึงขั้น สิบ เมตรนะครับ ส่วนงานเขียนแบบวิศวกรรมหลังนี้หลังเล็กคิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตารางเมตร รายละเอียดงานนะเขียนแบบเนี่ยยังไม่รวมค่าดำเนินการขอและค่าส่งผู้อื่นๆนะครับ งานฐานรากเนี่ยจะเป็นเข็มตอก ยี่สิบสอง ตำแหน่งจุดรับเสานะครับ มีคานคอดินวิ่งรอบนะส่วนพื้นตรงกลางเป็นตอกปูพรมเลยนะ เป็นเข็ม สิบแปด นะครับ ทุกๆระยะประมาณ สาม เมตรนิดๆนะครับ แล้วก็ปูด้วยไวเมตสองชั้น ส่วนงานโครงสร้างโกดังนะครับ จะประกอบไปด้วยเสาไวแฟงด้านข้าง สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงกลางเป็น สองร้อยคูณร้อย โครงหลังคาจะเป็น สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หลังคาประกอบไปด้วยคอย BlueScope นะ BlueScope หนา ศูนย์จุดสี่ พร้อมระบบคลิกล็อก มีแปสองมิลระยะ หนึ่ง เมตร ผนังก็เป็น BlueScope เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ แต่ว่าไม่มีคลิกล็อกนะครับ เราก่ออิฐให้ สอง เมตรนะครับ ตามราคานี้ แปผนังเป็นแปโอเมก้าหนา จุดแปด ระยะ หนึ่ง เมตร มีเกล็ดระบายอากาศให้ หนึ่ง เมตรรอบด้าน ประตูสไลด์ ห้าคูณห้า สอง บาน หลังคาโปร่งแสง สอง ชุด พร้อมติดตั้ง J-Bolt นะครับ นี่คือราคาภาพรวมของโครงสร้างอาคาร หกร้อย ตารางเมตรหลังนี้นะครับ
นี่คือรูปแบบโกดัง หกร้อย ตารางเมตรนะครับ ยี่สิบคูณสามสิบ สูง สิบ เมตรนะครับ ก็ออกแบบมาแบบ กึ่งๆ ใช้งานกึ่งๆ ออฟฟิศเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงขนาดโชว์รูม แต่ก็สวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นราคามันก็เลยจะสูงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะครับ ใครสนใจที่จะประเมินราคาโกดังโรงงานพร้อมก่อสร้างกับผมนะครับ โทรมาได้เลยครับ หรือ Happy บ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือถ้ามาที่ ไลน์ แอด แฮปปี้มีบ้านที่ผมแปะลิงก์ไว้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็สอบถามมาใต้คลิปได้หรือโทรมาได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปอยากให้ผมเอาราคาลักษณะไหนลองทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ